จ้า ตอนนี้อุ้มก็อยู่ที่หาด
ครับนี่เป็นนาครับ เตรียมจักหน่อยสิไถนาฮุดครับผม
ชะอำเนาะจ้า เดี๋ยวสิมาเป่าไลฟ์คะแนนบวกกับบรรยากาศทะเล
เตรียมสิปลูกข้าว ไก่น้อยนะครับ พี่น้อง
ฟังเบิ่งจ้า
กำลังค้างน้ำไป พามาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ ก่อนสิ สิได้ปักดำต่อไปนะครับ ส่วนตะกร้าตานี่นะครับ เป็นตาข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่น โคชิฮิคารินะครับ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็สิขยายพันธุ์ไว้ดำนาปี ปีต่อไปนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ได้เลยครับเด้อ เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ เพิ่นว่าข้าวตัวนี้เป็นข้าวที่แซ่บครับ ข้าวมาจากแดนสวรรค์เพิ่นว่า สิเป็นแนวใด กำลังขยายพันธุ์นะครับ มันได้ผลจั่งใดก็สิรายงานให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ ในช่องทรัพย์มหาศาลฟาร์ม ชาแนล นี่แหละครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นตะกร้าข้าวไก่น้อยครับผม เขียวครับ ถูกแดด เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับ มีแฮงครับ สว่างสว่างดีครับ บรรยากาศลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ร่มไม้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เบิ่งแล้วก็มีความสุขครับพี่น้อง สำบายสำบายใจครับ อยู่ไร่อยู่นา ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ บ่ได้มีสารเคมีสารพิษอิหยังดอกครับ ใส่แต่ปุ๋ยเคมีแหน่จักหน่อยนะครับ ยังบ่ทันใส่อ
จ้า ตอนินี้อุ้มก็อยู่ที่หาดชะอำเนาะจ้า
นทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เดี๋ยวสิมาเป่าไลฟ์คะแนนบวกกับบรรยากาศทะเลทางหลัง
กับพาพี่น้องมา
จ้า
เบิ่งตะกร้าข้าวครับตอนนี้ เตรียมปักดำ เป็นข้าวญี่ปุ่นครับผม ก็ได้หลายเติบครับ ซื้อมาก็ประมาณห้าขีดนะครับ แพงเลยครับนี่ เฉพาะพันธุ์ครับ แพง เป็นขั้น พันธุ์ข้าวที่ว่า ของญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นว่าเป็นข้าวมาจากแดนสวรรค์ มันแซ่บแนวใดก็เดี๋ยวสิได้รีวิวให้พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นแปลงกล้านะครับ แปลงกล้าข้าวไก่น้อยครับ สิเตรียมปลูกในเร็วๆนี้นะครับ อายุก็ประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ พี่น้อง กำลังเขียวงามครับ เพิ่งอ่อยปุ๋ยไป เมื่อสี่ห้าวันที่ผ่านมาครับผม กับรอติดตามนะครับเด้อข้าวไก่น้อยครับผม กำลังเพาะพันธุ์ครับได้แปลงกา ใหญ่เติบครับ ก็สิได้ดำได้ประมาณสามหรือสี่ไร่อยู่ครับตอนนี้ ฝากพี่น้องไว้ ติดตามไปเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ ตอนนี้ผมกำลังเพาะพันธุ์อยู่ครับ อีกประมาณ ข้าวไก่น้อยนี่มีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อถึงหนึ่งร้อยสามสิบมื้อนะครับก็ได้เกี่ยว นับไปอีกครับสามเดือนครับ อ่าพามาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเอ้ครับพอดกเลยครับเอ้ พอดกแล้วดกไปดำแล้วนะครับเริ่มยาวแล้วครับ ยาวความยาวก็ประมาณ อ่า สิบเส้นสิบห้าเส้นได้แล้วครับนี่ครับ เครื่องไม้บรรทัดแล้วครับนี่ เป็นแปลงกานะครับ ข้าวไก่น้อยนะครับฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางเพจข้าวไก่น้อยข้าวไก่น้อยอุบลราชธานีนำเด้อครับเด้อ เฮามีเพจข้าวไก่น้อยนะครับสิลง ในเพจเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับ การปักดำการเกี่ยวการเพาะปลูกนี่แหละครับ ต่อไปสิได้ขายพันธุ์ให้พี่น้องได้ขยายพันธุ์หรือว่าได้ไปปลูกในหน้าปีนะครับปลูกได้ทั้งหน้าปีหน้าปังนะครับ
จ้าตอนนี้ก็อยู่ที่หาดชะอำเนาะจ้ะ
ฝากพี่น้องไว้นี้เด้อครับเด้อเป็นข้าวไก่น้อยลาว
มาเป่าไลฟ์ กับบรรยากาศทะเลทางหลัง
ครับมาจากแขวงเชียงขวางสปป.ลาวครับ
เบิ่งจ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลา พี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องทรัพย์มหาศาลฟาร์ม Channel นะครับผม ขอขอบพระคุณที่ท่านมารับชม ขอฝากเพจข้าวไก่น้อยอุบลราชธานี ทาง Facebook นะครับแฟนเพจนะครับพี่น้อง สิได้อัปเดตรูปถ่ายหรือว่าการปักดำ เกี่ยวกับ ข้าวไก่น้อยให้ท่านได้ชมได้เบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ